สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับในเกม Roblox กันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกันใน map สร้างบ้านนั่นเอง ถ้าพูดชื่อ map ผิดหรือว่าในคลิปนี้มีเสียงรบกวนหรือว่าในคลิปนี้มีคำหยาบ และพูดกันไปและพูดสิ่งของใดๆในเกมผิดก็ขออภัยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นละครนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย ตอนวันนี้ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ยวันนี้ฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตสักหน่อย เตรียมกระเป๋าตังค์เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ขี่รถจักรยานออกไปหาซื้อของดีกว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีอะไรบ้างไหมเนี่ย ไปดูซิ ขี่รถจักรยานไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลย นิดหน่อยเองที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะเราไปหาซื้อของ2-3ชิ้น เอาเข้าบ้านหน่อย ฉันน่ะชอบกินขนม ไปดีกว่า นี่ไง
ไม่หายปวดนี่เลยเหรอ
ขี่ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
มันปวดปวดหายหายใช่ไหม อาหารอ่อน
นี่เข้าไปเลย โหย ไปหยิบรถเข็นก่อน
อาหารไม่ย่อยอ่ะ
เฮ้ยเอาอะไรดีน่ามีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย นี่มีน้ำด้วย แถมมีอาหารแซนด์วิชก็มี โค้กก็มี ผลไม้เลก็มี
ตอนนี้ช่วงนี้อย่าเพิ่งกินอะไรตาม
ช็อกโกแลตก็มี แล้วก็ผลไม้ ไอศครีมก็มี ขนมเลก็มี มีหลายอย่างจังเลยอะพิซซ่าก็มี โอ้โห กลิ่นหอมทั้งนั้นเลยอะจะเอาอะไรดีเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย เฮ้ย จะเอาอะไรดีนะ เอาช็อกโกแลตดีกว่า ได้แล้วช็อกโกแลต เอาสัก2ชิ้นก็พอละ เอาแซนด์วิชด้วยดีกว่า ได้2ชิ้นแล้ว
ประมาณ
โฮ้ย เลือกซื้อเสร็จแล้วไปจ่ายเงินเลยดีกว่า จะได้รีบกลับบ้าน เพื่อนๆ คะ ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็ควรใส่แมสนะคะ หรืออยู่ในบ้าน หรือแม้กระทั่งตอนนอนก็ใส่แมสเหมือนกันนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ไปคิดเงินเลยดีกว่า
กลางวันก็ยังดีอยู่เลยยังล้างมือ
คิดเงินหน่อยค่ะ
นอนแล้วกินหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วง
เรียบร้อยแล้ว เก็บกลับบ้านเลยดีกว่า ขึ้นรถ ขี่รถจักรยานกลับบ้านเลยก็แล้วกัน นี่ก็เริ่มจะเย็นแล้วด้วย รีบกลับบ้านเลยดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะแวะทำทรงผมดี เฮ้ย แวะทำทรงผมดีกว่า
เหรอ เหรอ
แวะทำผมหน่อยค่ะ ขอทำผมหน่อยได้ไหมอ่ะ แวะทำเล็บด้วย
มีข้าวแบบแม่ป้อนข้าว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
ปวดปวดหายหายลูกมันไม่ได้ปวดแบบทรมาน
วันนี้ฉันจะ มาท
ไม่ได้ปวดแบบ
ผมหน่อยอะค่ะ
ถ้าไม่งั้นลูกจะนอนไม่หลับหรอกลูก
ทำสีผมดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าสระผมหน่อยค่ะ สระให้ฉันเลย สระเลยค่ะ
น้อย
นี่เลยค่ะคุณลูกค้าฉันจะบอกเลยนะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยฉันจะบอกไว้ให้โอ้โห หอมฉุยกระจายเข้ามาในจมูกฉันเลยค่ะขนาดปิดแมส โอ้โห นี่เลยนะคะตัวนี้ครีมนวดอย่างดีเลยค่ะฉันจะบอกไว้ให้ นี่เลย โอ้โห ผมน่าจะนุ่มน่าดู ทำเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อมาฉันจะไปไดผมฉันหน่อย ไดผมให้ฉันหน่อยสิ รู้แล้วรู้แล้วค่ะคุณลูกค้ารู้แล้ว โอ้โหผมคุณลูกค้านี่นุ่มสลวยสวยเก๋มากเลยนะคะ
ยาก็กินไปแล้วสองอย่าง
โอ้โหขอบคุณค่ะที่ชม
ถ้ามันกินติดติดกันมันก็ไม่ใช่ลูก
ขอบคุณนะคะ คิดเงินเลยค่ะเท่าไหร่ทั้งหมด300 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการของทางร้านตัดผม
อะไรนะคอมเหรอ
ขอบคุณค่ะยินดีที่ใช้บริการของเรานะคะ
เอารับรองงาน
โอเคค่ะถ้างั้นกลับแล้วนะคะ กลับบ้านดีกว่า เริ่มรู้สึกง่วงๆหาวแล้วว่ะ
เตรียมทำปลาแล้ว
กุ้งด้วยนี่หว่า
คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะคะเพื่อนๆเฮ้ยนี่ไง
ลูกเริ่มเลย เตรียมทำปลาถูก
รีบกลับไปเลย
ไก่พรุ่งนี้เอารถไปพึ่งไปซื้อน้ำมันกันนะฉันไม่ได้เติมมันนั้นอ่ะ
เฮ้ย รีบกลับบ้านดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
โอนให้ฉันมายัง200 เท่าไหร่
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด
ยัง
Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะ